โอ้มาตอนแรกก็สั่นแล้ว ทางกี่ไร่
ทางอุกกาบาตเด้
อืม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายใบบุญนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ทางออกหมู่บ้านเรานะครับผม ก็โอ้โห <laughs> ทางสวยๆ กล้องก็เลยสั่นนิดนึงนะฮะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมในความกล้องสั่นนะครับทุกคน
อิหยังเล็กอยู่นั่น
อืม
เล็กอัน
คนเล็กมาคันนี้ บาส ขนแบบอันกะว่าให้คันอื่นแบบอันนี้เลยอะ
บ่กล้าแซงบ่กล้าขี่ไกล
เกือบเอาไปตรงกลางเลยเนาะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีน้องโบ๊ทด้วยนะครับ จะไปได้เหรอน้ำท่วมแรง อ๋อไม่ได้ไปทางเก่านะครับ ผมเปลี่ยนเส้นทางนะครับวันนี้ วันนี้อ้อมทวีปนะครับ วันนี้อ้อมทวีปนะครับ ทุกคน โอ้กล้องกระสั่นตายละวันนี้อ้อมทวีปครับผม อ้อมไปไกลอยู่ครับวันนี้ หลายโลอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองจับกิโลดูก่อน ไหนวะ กิโลมันอยู่ทางไหนวะเนี่ย กิโลวะ วันนี้เปลี่ยนทางนะครับ วันนี้เปลี่ยนทางนะครับ ทางเก่าไปไม่ได้นะครับผม
ไปได้แต่รถใหญ่
ไปแต่รถใหญ่
รถโน้ตไปไม่ได้
ใช่ รถโน้ตไปไม่ได้ ไม่ใช่แค่รถโน้ตนะ รถเล็กก็เหมือนกัน รถนัดด้วย <laughs>
จอดก่อนไหม <laughs>
สักครู่นะครับทุกคน ขยับกล้องแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะครับผม วันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะครับ ไปหาน้องใบบุญนะครับ วันนี้ สวัสดีคุณพีพีด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผม ใบบุญคิดถึงอยากดูดนิ้วมือแล้วครับผม ก็กำลังจะไปหาแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่อาจจะไปถึงช้าสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า เราเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เราเปลี่ยนเส้นทาง เราไม่ได้ไปเส้นทางเดิมนะครับผม เราไปทางใหม่นะครับ ทางนี้ก็เราก็ยังไม่เคยไปด้วยนะครับผม <laughs> แต่คำว่าทางนี้ก็ท่วมเหมือนกันนะครับ จะมีทางท่วมอยู่ตรงบ้านหนองหัวควาย อ่า แต่เราจะไม่ไปทางนี้ เราจะ อ่า อ้อมไปอีกทางนึง ปิดบลูทูธหน่อย เราจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะครับ เห็นน้าบอกว่าไปทางไหนนะน้าเขียวครับว่า อ่า ทางบ้านอะไรนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ เพราะว่าทางนู้นก็ท่วมเหมือนกันครับผมท่วมทุกทางนะครับทุกคน ท่วมทุกทางนะครับผม แต่ทางนั้นก็ดีกว่าเดิมอยู่นะครับ มั้งนะครับ แต่เห็นว่าท่วมทุกทางครับ ส่วนทางที่เราไปทางบ้านตลาดนี่ไปไม่ได้แล้วนะครับผมทางนั้นนี่ท่วม น้ำขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับ น้ำขึ้นเร็วมาก ท่วมท่วมเร็วด้วยนะครับผม ท่วมแบบท่วมจัดเลยนะครับ ท่วมแบบท่วมเลยนะครับผม ท่วมแบบท่วมเกินนะฮะท่วมเกินเธอลองหามุมตรงนี้ออกเบิ่งมันสิมีมุมถอดอยู่ ถอดออกก่อนก็ได้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาน้องใบบุญนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปเปิดร้านของเรานะครับ ไปเปิดร้านหาคะแนนเติมน้ำมันไปหาน้องใบบุญนะครับผม <laughs> ไกลเสียเกินนะฮะป๊าดแค่ไปทางโนนจำปานี่ก็ยี่สิบโลแล้ว
เดี๋ยวว่า
แต่เราไปบ่ฮอดดอกไป แต่ว่าหัวทางนี้มันจักโล
โอ้เกือบยี่สิบอยู่มั้งเบิ่งทรงแล้วอ้อมไง
โอ้แต่สิอ้อมไปทางเมืองลิงอีกเนาะ
เออ
อ้อมไปไกลเดะมื้อนี้ตอนนี้วิ่งอยู่ สี่พันสามสิบเจ็ด โอ้กำลัง สามสิบเจ็ด นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผม
แกว่า
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับทุกคนครับ
แกอยาก
สวัสดีคุณน้องไผ่ด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งใช้เพิ่งให้ได้จากตอนนี้สามสิบห้านะเธอข้างหลังสามสิบห้านะ จากบ้านเรามาอันนี้ขึ้นสามสิบแปดแล้วสามสิบห้าจะไปถึงนู่นกี่กิโลนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ เราจะมาจับกิโลกันด้วยนะครับวันนี้ <laughs> อาจจะสั่นนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผมเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวพาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมไปหาน้องใบบุญเส้นทางใหม่นะครับทุกคนพอดีเส้นทางเก่าน้ำท่วมเสียเหลือเกินนะครับโอ้โหไปไม่ได้เลยนะครับรถตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์เนาะแต่จักรยานมอเตอร์ไซค์รถไฟ
รถเก๋ง
รถเก๋งเรือน้ำ <laughs> เฮ้ไม่ใช่ส่วนมากจะไปได้แต่รถใหญ่นะครับผมพวกรถอ่าสิบล้อหกล้ออะไรอย่างนั้นนะครับอ่า
รถเปียก็ไปได้อยู่แต่ถ้ามันหนักก็ไปได้
ไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผมเพราะว่าอ่าถ้าเผื่อมันอะไรนะเขาเรียกว่าขี่ไปแล้วเกิดมันดับกลางทางขึ้นมานะครับโอ้โห
มันจะยุ่ง
เพราะว่า วันนั้นนะครับ ขี่ลุยน้ำไป อ่า เกียร์ใส่ไม่เข้านะครับผม เกียร์ใส่ไม่เข้า วันนั้นเกียร์ใส่ไม่เข้านะครับผม โอ้โฮ กว่าจะใส่เข้านะครับ ให้อาจารย์นัทมาทำให้วันนั้น เกียร์ใส่ไม่เข้านะครับ ขับลุยน้ำ ก็เลยไม่อยากเสี่ยงนะครับผม ไม่อยากเสี่ยงที่จะลุยน้ำนะครับ ไม่คุ้มกันเลยนะครับ แต่รถคนอื่นเขาก็ลุยก็ไม่ ไม่เห็นเป็นไรนะ <laughs> หรือว่าเป็นแต่รถเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้จะเป็นฟันแม่พลอยนะครับ นี่นะครับ ที่แกะสลักเป็น อ่า องค์พ่อพระพิฆเนศนะครับผม นี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้กันนะครับผม เป็นฟันแม่พลอยนะฮะ ฟัน ฟันที่ร่วง ฟันอะไรนะเขาเรียกฟัน ฟันกระเด็น
ฟันกระเด็น
ฟันกระเด็น อันนี้ไม่ต้องมีหมอถอนนะครับวันนี้ อ่า ไม่ต้องมีหมอทันฟันถอนนะครับผม ถอนเอง นี่นะครับ ที่ ที่ ที่แกะ ที่แกะรูปอยู่นี่นะครับผม นี่แกะเป็นพระพิฆเนศปางนอนนะครับ สวยมากนะครับ สวยมาก เป็นฟันแม่พลอย
หลุม
ส่วนเมื่อวานเราก็ไม่ได้ไปหาน้องใบบุญนะครับผม เมื่อวานไปเอาหญ้าออกจากนา แล้วก็ไปใส่เบ็ดได้ปลาอยู่สองตัว <laughs>
เบ็ดสามสิบหลัง
เบ็ดสามสิบหลังนี้ แต่เราออกแล้วไง เราไปเอาออก
เอาออกสิบหลัง
ช่วงที่เราไปยามอ่ะ เราเอาออกตั้งสิบหลัง เหลือแค่สิบห้าหลังเอง ไปดูตอนเช้าติดตั้งสองตัวนี่ <laughs> ปลาข้อใหญ่อยู่ครับ ตอนเช้านะครับ หมานตอนเช้าอีก ก่อนจะออกมานะครับผมหมาน อ่า มีปลาใครไม่รู้ตกอยู่หน้าบ้าน <laughs> ปลาช่อนเหมือนกันนะครับผม ตัวประมาณสองนิ้ว สองนิ้วกว่าๆนี่แหละครับ ก็ อ่า ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะครับ ก็ไม่ถือว่าใหญ่ ไม่ถือว่าเล็กก็พอดีนะครับผม อ่า ก็ตกอยู่หน้าบ้านนะครับ โอ้ หมานเลยครับผม เปิดประตูจะเอารถออก อ่า เห็น เห็นพอดีเลยครับปลา บัดคนสิหมานเนาะ โอ้ บัดไปใส่ ใส่เบ็ดจนใส่จน
บ่เมื่อคืนวันพระเด้
อ๋อ ก็เข้าใส่ไปหลังเที่ยงคืนเนาะ ปลามันกิน
หลังเที่ยงคืนเออหลังเที่ยงคืนมันเลยได้
ปลามันกินหลังเที่ยงคืนเนาะ
ไปใส่ก็ใส่วันพระ เออ
เลือดออกวะ
บ่
เป็นน้ำบ่
เออ
สิวแตกนะครับ สิวแตก
นี่ดี
ตอนนี้เซาท่วมแล้ว มื้อนั้นมันท่วมทางนี้เลย เอาออกให้แหน่หวา
เดี๋ยวก็เนี่ยมันน้ำมันน้ำมันลดลงเด้
แม่น มื้อนั้นเห็นแต่เขาว่าท่วม
นี่มันมันลดเออมันลด
บักอย่างหลาย นี่ท่วมทางนี้นี่ โอ้ ตรงนี้น้ำ น้ำลดอยู่นะครับตรงนี้ วันนั้นเห็นเพื่อนผมขี่มาแล้วท่วมเลยนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณ คุณ กิ๊กซ่านะครับผม สวัสดีนะครับ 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 อะไรเนาะ น้ำจะมาอีกหรือเปล่าคะ อ๋อ อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับผม น่าจะมาเรื่อยๆนะครับสำหรับน้ำนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเลยครับผมว่าจะ
ลดลง
ลดนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ฝั่งทางนี้ก็ลดแล้วนะครับผม ช่วงวันนั้นเพื่อนผมมา อ่า ถ่ายรูปให้ดูก็ น้ำท่วมนะครับผม น้ำท่วมเหมือนกัน แต่ทางนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับผม เพราะว่าทางนั้นเราไปไม่ได้นะครับ เราไปไม่ได้แล้วก็ อ่า ต้องหาเส้นทางใหม่ แต่ทางนี้ก็จะไกลกว่าเดิมค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ค่อนข้างจะไกลกว่าเดิมนะครับทางนี้ ไม่ค่อนข้างแล้วครับผม ไกลเลยแหละครับ ไกลเลย <chuckles> เพราะว่าต้องอ้อมไปทางเมืองลิงอีกนะครับผม อ้อมไปนี่ไปออกเมืองลิง แยกเมืองลิง แล้วก็เลี้ยวเข้าทางบ้าน อ่ากะโพ เข้ามาบ้านตากลางนะครับ ไกลกว่าเดิมนะครับผม เส้นทางนี้ไกลกว่าเดิมทุกคน ทางนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับผม โอ้ ท่วมสวนอ้อยสวนอะไรเขาหมดแล้วนะครับ มองไปก็เห็นเป็นทะเลสาบเหมือนกันนะครับ
อันนี้อะไร ทางชำรุดหรืออะไร ไม่นะ
แม่นละมั้ง หม้องระบายน้ำเดะ อ่า ใบบุญไปออกงานอีกวันไหน อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมว่าจะไปอีกวันไหนนะครับ ถ้ามีงานก็น่าจะได้ไปนะครับผม ตอนนี้ก็รอแค่งานนะครับตอนนี้ แต่ฝนก็อย่าตกเลยเด้อฝน <chuckles> จะไปทีไรแล้วฝนตกทุกทีเลย ไม่ใช่ไม่อยากไปนะครับผม อยากไปนะครับ แต่ อ่า กลัวไปแล้วมัน ไปแล้วไปถูกฝนเป็นไข้มาจะหนักกว่าเดิมนะครับผม จากที่จะหายก็จะไม่หายนะครับ จะเป็นหนักกว่าเดิมนะครับ ก็กลัวตรงนี้แหละครับ กลัวตรงนี้แหละครับ ช่วงนั้นอาจารย์ก็ยังไม่ค่อยหายดีด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะฟิตปั๋งแล้วนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ถ้ามีงานเราก็จะไปนะครับผม เราก็จะไปนะครับ เราก็อยากออกไปข้างนอกเหมือนกันนะครับผม จะได้ไปไลฟ์ให้พ่อๆแม่ๆได้รับชมกันนะครับ อืม แถวนี้เขาสูงอยู่เนาะแถวนี้
สูง
บ่ท่วมเด้อ ตรงไหนที่ต่ำก็จะท่วม เหมือนกันนะครับผม มันเหมือนกันนะครับ ตรงไหนที่สูงก็ อ่า จะไม่ท่วมนะครับผมทางนี้ เพราะว่าเราก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับทางนี้ เราก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผม
อืมแต่อันนี้ถ่วม
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนครับ
ต่ำ
แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางนะครับผม ไปหาน้องใบบุญนะฮะ ก็จะมาไลฟ์มาไลฟ์ให้พ่อแม่ได้รับชมกันสักหน่อยนะครับผม พอเราเปลี่ยนเส้นทางไปนะครับ เพราะว่าทางเดิมนี้ผมก็ดูไลฟ์จากหลายๆช่องนะครับ เพราะว่าไปไม่ได้ ไปได้แต่รถใหญ่นะครับ เพราะว่าของเรารถรถรถไม่นิดนะครับผมไปไม่ได้ <laughs> ถ้าเป็นรถโน้ตก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับผมรถนัดก็ไปไม่ได้นะเออยิ่งรถเล็กนี้ยิ่งเลี้ยวใหญ่เลยนะครับ ต้องรถใหญ่เท่านั้นนะครับผมต้องไปเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งอย่างงี้ <chuckles>
ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็เหมือนพี่เล็กพูดวันนั้นไป ไปแล้ว ก็จมบลุ้มก็บอกแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้เอาเอามุกพี่เล็กมาเล่นนะครับนี่เอามุกพี่เล็กมาเล่นนะครับก๊อปปี้มุกก๊อปปี้มุกนะฮะ
ก๊อปปี้วาง
ก๊อปปี้วางเลยครับ นี่แล้วก็ถึงบ้านไหนแล้วเนาะนี่ ถึงบ้านกระสัง ถึงบ้านกระสังนะครับ โอ้ อาจจะสั่นๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าเราใส่กับอ่า ในที่วางมือถือนะครับผมในรถของเรา
เพราะว่าเรายังไม่มีไม้กันสั่นนะคะ
ใช่ครับ เฮามันคนจน มันคนจน <chuckles>
แยกเลยนะฮอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมารู้กัน
เอาที่ฟังมานี่คือ
บ่รู้
<laughs> เขาหูใส่ทะลุหูขวามานี่
อืม บอกว่ามันต้องขับมาเบิ่งเส้นทางด้วยเจ้าของไง ที่เห็นเขาว่าทางไหนวะ ให้เลี้ยวขวาไปทาง หัวควายไหม
อ๋อนี่เด้น่ะหัวอัน
อ่าน้ำท่วมน้ำไหลกันตอนนี้ทางนี้
เออ
ก็เขาว่าทางทางหนองหัวควายมัน มันอ่ามันท่วมอยู่เขาว่าท่วมยาวน้าเขาเลยบอกว่าไปทางอันนี้เอาทางหยังวะบ้านอิหยังวะโนนบ้านจำปาจำเป็นหยังนี่ล่ะแต่ว่าเป็นโนนจำปาดอกเขาว่าบ้านอิหยังจักอย่างนี่ล่ะเขาว่าทางซ้ายถ้าไปสิเป็นบ้านหนองหัวควาย
อันนี้ถูก
ก็ชื่อชื่อว่าบ้านหนองหัวควายนะครับผมแต่ภาษาลาวควายก็คือ กล้วยนะครับผม อันนี้ไม่ภาษาลาวก็อ่าบ้านหนองหัวควายนะครับผม ไปทางไหนเนาะบัดนี้ พาอีหลามาหลงอีกแล้วอีหลาเอ้ย อ้ายพาหลามามั่วอีกแล้วบัดนี้ มาไกลบ่พอเด้อบัดนี้ มามั่วกันอีกบัดนี้ อันนี้ก็น้ำฝนละมั้งนี่ เพิ่นเมื่อวานวะ
มันหรือว่าเมื่อวานฝนตก
แม่นเมื่อวานฝนก็ตกนะครับผมเมื่อวาน ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมพอดีอ่าสัญญาณค่อนข้างขาดหายนะครับตรงนี้ ค่อนข้างจะไกลเลยทีเดียวนะครับผมจากแห้ง หมุนมากครับหมุนมากครับทุกคน หมุนมากเลยครับคุณ หมุนหมุนมากเลยครับผมเพราะว่า อ่าทางนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณครับโอ้บ้านนี้สวยว่ะเนาะ
นี่ต้องแบบนี้
ทรงโมเดิร์น เพิงหมังหยัน
เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
เขาว่าเลี้ยวขวา มาสิออกไปที่จะไปทางหมู่บ้านนะแล้วก็ออกไปทางถนนใหญ่คือกัน แต่บ่รู้ว่าทางใดแหล้ว เขาว่า
เขาว่า
มาบ้านหนองปุนนี่ก็มาทางหนองปุนแล้วนี่มาฮอดหนองปุนแล้ว
เราบ่ได้ว่าเดะ
แม่นเขาว่า
เขาว่า
ฟังเขาเล่าไม่เท่าสัมผัสเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็เลยมาลองเองเลยนะครับวันนี้
จากที่ออกจากบ้านมาจักโมงนะเก้าโมงครึ่ง
แม่น
สิไปฮอดใบบุญจัก